โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะพี่ผม จี เค ครับวันนี้อยู่ในเกม Megaman ZERO ผมนะ ก็บอกเลยว่าณตอนนี้ผมนะ ภารกิจของเชลนะที่ที่เราช่วยนะ จนหมดแล้วครับผมนะ ไม่มีแล้วนะ อันนี้ก็เป็น save ที่ผม save ไว้เผื่อนะ ก็ ก็คือผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งสิ่งก็ขึ้นคือมันอัดแล้วยกเลิกครับผม ครับ อัดแล้วยกเลิก ผมก็เลย มันจะรู้ทุกที่นะอ่าใช่ครับผมนะ ก็ก็คิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แก้แก้มือนิดนึงนะ <laughs> ก็ผมได้ทำการ เอ่อไปฟาร์มมานะเก้าสิบเก้านะ เห็นไหมครับ ซี อาร์ ผม เก้าสิบเก้า นะผม ก็ แล้วใช้เอลที่เราเก็บมาเนี่ย มาให้มาเป็นของเรานะ โอเค ก็บอกเลยว่าเป็นการใช้ที่เอลที่โคตรเปลืองนะบอกไว้ก่อน ดีนะที่ผมแก้ตัวได้เพราะว่า ไอไอไอร่างนี้ผมนะ ไอคนนี้ ไอไอตัวกลางตัวใหญ่ตัวนี้มันต้องอัพสองขั้น โคตรแพง เนี่ยมันอัพมันอัพได้หลีกนะ เนี่ยคุณอัพตันนะ คือมันโกงนะ ไอ้นี่ก็เป็น Defense Boost ผมนะ ซึ่งผมอาจไม่ได้ใช้นะ อันนี้จะเป็น Turbo ผมนะ Turbo นะผมนะ แบบว่า คุณรันนะ คุณเร็วนะ อะไรอย่างนี้ แต่ผมอยากแบบว่า เนี่ย โคตรโซนนะ จะไม่ช่วยนะฮะ อัพไปแล้วนะ สิ่งเกิดขึ้นไอ้พวกนี้คือผมอัพแล้วไม่ได้เฮี้ยเลยนะบอกไว้ก่อน อันนี้ก็เร็วนะ บางทีมันก็ชอบนะ แต่ผมขออัพไอ้นี่ดีกว่า มันอัพได้หลายขั้นเลยนะ ใช้เกือบประมาณ ห้าพัน กว่านะ เพราะผมทำไปแล้วไง <laughs> นี่นะ ได้แล้ว ตันนะ อันนี้นะ อันนี้จะไม่ถึงนะ ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวค่อยก็ได้ อัพนี่ก่อน ส่วนตัวเล็กๆนี่คือสามารถใช้ได้เลยนะ แต่ก็ไม่รู้สถานการณ์เป็นไงนะ มันแล้วแต่นะ นี่จะเป็นเอลที่ผมอัพสุดนะ โอเค เดี๋ยวขอดาวน์โหลดเอลนะ แล้วก็จะเพิ่มเลือดนะ เอ้า กดออกทำไมนะ แล้ว แล้วก็เพิ่มทาง E เอ้า <laughs> เอาเยอะนะ นิสัยดีผมนะ คือไม่กดแล้วชอบอย่างเงี้ย โอเค เลือดเยอะนะ ตอนแรกผมแปลกใจเลือดไม่โคตรเยอะเลยนะ ที่แบบเชี่ยเกือบเต็มหน้าจอ <laughs> เต็มของเต็มหน้าเกมของของหน้าเกมซีโร่นะ ทาง E เพิ่มหนึ่งทางนะ โอเค ดาวน์โหลด E จริงฮะ โอเค ตัวแม่นะผมนะ โซนะ แล้วก็ ทอโบนะ ด้วยนะ โอเค แล้วก็ อ๋อ แล้วก็ใช้นะ เริ่มจากโทโบก่อนนะ เราจะเร็วขึ้นนะ ไม่ต่างหรอก ต่อมาก็จะเป็น defense นะ โอเค ต่อไปก็เป็นเลือดนะ เลือดจะมีสองหลอดนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ หลอด หลอดเลือดเป็นสีฟ้าแล้วนะ ฮ่าฮ่า ก็ ที่เหลือก็พวกเอลตัวเล็กก็สามารถแล้วแต่คนจะอยากใช้นะ แต่ผมก็จะใช้เป็นตัวเอลเลือดนะ อย่างนี้นะ มันไง มันเป็นพวกเลือดนะ พวกฮิวเลือดนะ ก็เอาไปเถอะ เอาจริงก็ไม่รู้จะทำอะไรอะ เอาไปเถอะเนาะโอเค แล้วก็ไปนะ ไป นีโออาร์เคเดียนะ <coughs> ตอนแรกแม่งแปลกใจมาก แม่งอัดไปแล้วแม่งงงอะ บอกเลยว่าแม่งอัดแล้ว โอ้ย หมา <laughs> โอ้ย หมามัน หมาน่าเกลียดอะ บอกเลยนะ defense ผมเยอะนะ แล้วก็พวกของเนี่ยผมก็ได้ไปทำการเจอหมดนะฮะ <coughs> แต่ว่าเจอหมดแต่ถือก็คือว่าเก็บไม่หมดนะ เดี๋ยวจะ โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะ เจอนกเนี่ย มีมีนั่นแหละ เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อนนะ ซึ่ง น่าเกลียดเหมือนกันนะ โอเค โดนก่อน โอเค อะไร ฮะ ปิ้ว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 เหรอปิ้วเหรอ ก็จะมีเอลที่เราต้องเก็บนะ สองอันนะ เอาไงคือไง เราต้องลงมาอยู่ดีนะ ถ้าใครจะเก็บเอลนะ ใครลงมา ลงมาเลย นี่นะ แล้วก็จะไปตรง หัวอาคาร เนี่ย จะเป็นเสียเวลาตรงนี้นะผมนะ แล้วผมก็จะได้ F นะผมนะ มันก็ได้คุ้มไหมก็คุ้มอ่ะ มันก็เหมือนเราใช้ตัวละคร ฮิวสามตัวนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เราเลือดเยอะนะ วีวีนั่นแหละ นะ โอเคเนี่ยนะ หนึ่งสองนะ เออ อย่า อย่า อย่านะ ลงไปคือน็อกนะ อ่า ลงไปเองนะ ไม่ถึงไง เอาจริงผมไม่อยากโดนข้างบนนะ ข้างบนมันลำบากนะ แต่ถ้าโดนก็ยอมโดนครับ อ้าว อะไรวะ อะไรวะนี้ <laughs> นกเยอะนะ ก็ถามว่ามีอีกไหมก็มีอีกครับผมนะ ก็ผมไม่ทำอะ เหนื่อย เหนื่อยนะ จริงๆ เหนื่อย เนี่ยครับผมนะ ไอ้ทางนี้ก็ไปได้ผมนะ ซึ่ง ไม่ต้องเด้งสามครั้งอะ แล้วผมไม่ ไม่อยาก ไม่ชอบเด้งด้วยอะ ยากยาก นะ เอาจริงเราเจอมินิบอสสามตัวในด่านนี้นะ เยอะมากเลย ตอนแรกที่เจอนะ ผมแม่งก็ไม่ได้ใช้โล่นะ ผมลืมนะ เพราะมีโล่มันก็โกงนะ โอเคนะ เอาจริงผมหาเลือดอยู่นะ โอ้ ลืมไปเปลี่ยน skill นะ โอ้ โดนหมุนหัว โอ้ ตรงนี้บอกเลยว่าใครที่มาครั้งแรกก็บอกเลยว่ารอเป็นชั่วโมงนะ ถ้าใครที่เล่นเล่นแล้วไม่หัวร้อนนะ แบบนี้ก็ได้ฮะ เล่นของผม อันนี้ขึ้นไปเจอบอลเลยนะ เอ้า นี่ไงครับ เจอบอสจะเจอ เจอคนก่อนครับ ถ้าพลาดก็เนี่ยแหละ เหมือนผมเลย ลงมาทุกที เจอบอสทุกทีนะ บอสพวกนี้แหละ ฟังเสียงนะ พอมันปึ๊ก แล้วก็ delay นิดนึงนะ อ่า delay จริงๆ หมายถึง หมายถึงมันนะ พอ พอผมไม่ ไม่รีบนะ มันก็จะ มันก็จะรีบนะ รู้สึกเหนื่อยนะ รู้สึกเหนื่อย ได้ ได้เอฟแล้วเนี่ย จริง เอาจริงผมไม่อยู่ตรงนี้นานนะ จนไม่ได้เอฟ <laughs> เอ้า แม่เอ้ย เหนื่อย ขึ้นไปสูงๆแม่งแล้วก็ตกมาอย่างเงี้ย เครียดเกลียดเลย ไม่ได้หัวไหม้นะ แต่น่ารังเกียจอะ น่า อ่า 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 เอาไป เอาเข้าไป ไม่ ไม่ยอมเดินนะ ไม่ยอมเดิน มือ มือขาแข็งนะ อ่ะ มือขาแข็ง อันนี้ใจเย็นๆนะ โอเค ได้เว้ย ก็ไอตัวนี้เจอด้วงนะ เพราะว่าผมมาแล้ว มีอะไรจะเต็มนะ กดก่อนนะ มันกดชาร์จให้ <laughs> ตอนแรกอะผมสแปมมันมาก แต่รอบเนี้ยไม่ไม่มันไม่มันเลย เจ็บแทน แต่ไซเบอร์เอลเหมือนเดิมนะ ก็เชลมานะเชลก็เหมือนจะบอกว่าแบบให้ให้มาในฐานแล้วก็ save ก่อนนะอะไรอย่างนี้ ซึ่ง ก็กลับเถอะครับ ผมก็คงอยู่ไม่นานหรอก ในเอจริงเลย buggy buggy แปลว่า <laughs> รถ buggy อ่ะรถแบบรถคาให้นึกถึงหมาอย่างเงี้ยความล่าช้าโง่เยอะๆซีดแซดใช่ไหม นะ ซึ่งเชลก็เหมือนให้ save นะ ซึ่ง ซึ่งผมแม่งไม่อยาก save เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมตัวคลิปก่อน เพราะว่าแม่งคลิปเดี๋ยวคลิปปิดเฉยๆ โอเคยังไม่ปิดนะโอเค ก็เดี๋ยวเล่น mission ต่อ เพราะผมเล่นทีละด่านไง มันก็เหมือนแป๊บเดียวนะ เอ้ามือกูถือโล่ โอเค หายโล่ละ ซึ่ง แม่งจากนี้แม่งจะยากนะ ใช้โล่กันนะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวพอขึ้นวนนะ ผมขออนุญาต save นะ เพราะว่ามันยากจริงนะ อันนี้ไม่โกหก เอ้ย มีการหาย โอ้ ผมขออาจจะ save ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เพราะผมบอกเลยว่าตรงนี้แม่งยากจริงๆ ใครมาตรงนี้แม่งไม่ไม่ต่างกว่าผมอะ ตอนนี้ก็จะมีเอลนะผมนะ ซึ่งหนามเยอะมากด่านนี้ ระวังหน่อยฮะ ระวังหน่อยก็ดีนะ อย่าเกิน อย่าเหิน อย่าบ้านะ อย่าบ้าบิน อย่าไต่กำแพงเยอะเกินไปครับ ไม่ เดี๋ยวก็จะติดชินเหมือนผมนะ เดิน ปีนไปดีๆ ไม่ดู ดูหน้าตาลายแม่งตายเลย ฟาก แต่ถ้าผ่านรอบเดียวก็โอเค นี่เนี่ยฮะ ตรงนี้ผมตายเยอะๆ เยอะนะ เป็นนิสัยนะ โอเค อะไร เอ้ย นั่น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 ระวังนะ ค่อยๆ ค่อยๆ ไม่ถึงนะ ไม่ถึง ผมบอกเลยผมแม่งจะร้องไห้นะ อย่าไตอย่าไต ขอร้องละตรงนี้นะจะเป็นจุดที่แบบ ผมไม่จะเหลือบอลไว้ประมาณหนึ่งตัวนะเพราะว่า จะทำสิ่งสำคัญก็คือพอเราลงหนามเราจะไม่เป็นไร อ่ะ ยาก โอเคเหลือแค่หนึ่ง ไตนะ โอเค โอเคนี่นะ <laughs> พอเรามีความเรามีมอนนะเราเราจะทำอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยอยากอยาก ยอมอะยอมได้เอฟนะเพราะสิ่งโง่ๆอะไรแบบนี้เหรอ จุดนี้ ข้ามจุดนั้นมาแล้วตรงนี้ก็ยากอย่างกัน กูยังพูดไม่ทันขาดคำเลย โอเคถึงนี่แหละฮะ ซึ่งปัญหาคือเราเจอตัวละครเจอตัว บอสที่ไม่แพ้ธาตุมั้ง ซึ่งผมไม่รู้มันแพ้ธาตุหรือเปล่าแต่ก็คงไม่ได้ใช้อะ ซึ่งมันชื่อสลามจุดอ่อนอยู่ตรงกลมๆของหัวมันนะ น่าน่าเกลียดเว้ย ตาย ตายเหอะ ตายจริงๆ เฮ้ย โอ้โห บางทีก็มองไม่เห็นนะ อะไรแม่จับเว้ย มี defense แล้วก็มีเลือดเยอะนี่ก็ แทบทางอีไม่ต้องใช้เลย ครับ เอ้าเชลมาไงเนี่ย บักกี้โดมนะ F นะ เฮ้ยเวลาผมใช้คุ้มมันเนี่ยแม่ง ไอ้เหี้ย <laughs> ทำไมไม่เหมือนตอนคลิปแรกที่ผมอัดมาแม่งผมตายยันแล้วผมใช้เวลาประมาณแปดนาทีอะ เคลียร์ด่านนี้นะแต่นี่สี่นาทีเฮ้ยลดเยอะอยู่ลดเยอะอยู่ แล้วทำไมเอลผมติดลบหนึ่งร้อยวะน่ะ นะตรงนี้ก็จะเป็นการสัมพันธ์นะว่าแบบทำไมเชลมาอยู่ที่นี่ได้อะทำไมเชลไม่อยู่ที่ฐานนะ ก็ เป็นการเป็นห่วงใยนะนิดนึงนะการแบบเอาคู่จิ้นมาจีบกันนะอยู่แนวนะ นะแล้วก็ แน่นอนว่าตรงนี้เราจะต้อง save นะผมนะ อ้อลืมไป มันเชลจะไม่กลับที่ฐานนะเชลจะอยู่ที่อวกาศผมนะอยู่กับซีโร่ผมนะซึ่ง เชลแม่งมีที่ save นะ save ทับนะ โอเคครับ save เพื่อความยืนยันอีกทีนะฮะ เช็คโอเค นะเป็นการเช็คอีกแบบหนึ่งนะซึ่ง พอ พอได้แบบนี้ใช่ไหมครับเราจะทำการกลับไปที่ฐานแล้วก็ฟาร์มนั้นต่อ <laughs> มันเป็นสิ่งที่แบบอะไรอยู่วะทำกูต้องทำอย่างเงี้ย <laughs> นะเพราะว่า เรายังขาดอีกตัวหนึ่งนะที่เรา ถัง E เราจะมีแค่สามถังนะไม่เป็นไรนะเราใช้แค่ถังที่นี้ เราต้องไปกลับไปฟาร์มไอ้นี่ผมนะซึ่งใช้ประมาณ สองพัน นะ สองพันห้าร้อย นะซึ่งต้องไปฟาร์มนะมันเป็น ตัวที่แบบว่า The Soul Damage นะ Damage Zone นะประมาณนี้ก็ เดี๋ยวไปฟาร์มนะซึ่งสถานที่ฟาร์มก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะกลับไปที่ Destroy Center นะผมนะ แล้วก็ ที่เดิมน่าจะจำได้นะเพราะที่ผมบอกหลายครั้งนะ ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ฟาร์มอีกแบบหนึ่งนะ เอ้ย <laughs> ติดติดติด เหมือนจะเร็วขึ้นนะซีโร่อะ ก็ดี เดอะซีโร่นี่แหละเร็วสุดแล้ว นะที่เดิมนะที่ฟ้าที่เดิมนะ ก็ สิบนาทีก็คงได้ประมาณเกือบแบบหกร้อยห้าร้อยนะก็คือว่าคุ้มนะโอเค งั้นก็ save ตรงนี้ก่อน <laughs> นะคือ นะ เดี๋ยวไม่ต้องห่วงคลิปนี้จะได้ทำต่อไหมทำต่อครับเดี๋ยว อาจจะต้องเล่นแล้วก็ทำต่อเนื่องนะเพราะไม่มีเวลาจริงๆนะ ทาง E เต็มนะเมื่อกี้โอเค จุดนี้เป็นจุดที่ฟาร์มอีกจุดเดิมนะที่ไม่ผมไม่เคยเปลี่ยนนะโอเค ก็ให้ชาร์จตรงนี้นะตรงข้างๆบันไดแล้วก็ dash ไป dash มา แล้วก็ คือมันอาจจะแบบว่าแบบต้องไปซ้ายไปขวานิดนึงนะ dash ไป dash มา มันจะ drop พวกเลือดเยอะกว่านิดหนึ่งนะ แต่ถ้าเราดวงดีนะ เราจะได้ อะไรอย่างงี้ นี่ผมเอสด้วยไง ปัญหามันก็อยู่ตรงที่ว่าแม่งดวงมันจะซวยซวยหน่อยซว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 ยไม่ใช่ซวย เนี่ย โอเค งั้นก็ขอจบเพียงคลิปเท่านี้นะฮะ ก็เราถึงใน Neo อาร์ เค ดี เรียบร้อย เหลือแค่ไปเจอ X หรือเปล่านะ อาจจะต้องไปเจออีกสักนิดหน่อยนะ แล้วก็ไปฆ่าอีกนะ โอเค See you again นะครับ goodbye ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เหนื่อยเว้ย